ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ปปช.แพ้คดีซ้ำซากอย่าบังอาจลองดีท้าทายอำนาจศาลอีกเลย หลังจากที่ปปช.ได้รับคำสั่งศาลปกครองกลางลงวันที่ 2 พฤษภาคม 257 เกี่ยวกับการปฏิบัติตามคำบังคับของศาลปกครอง เรื่องคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐละเลยต่อหน้าที่นะครับตามกฎหมายที่กำหนดให้ต้องปฏิบัติตามนะครับหรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินสมควร หรือควรต้องปฏิบัติตามคำสั่งศาลทันทีนะครับ ก็มีนะครับทางคุณวีระเองได้ออกมาโพสต์นะครับว่าทางศาลปกครองเองมีการสั่งปรับปปชนะครับตัวนะครับสำนักงานปปช 5,000 และก็เจ้าหน้าที่นะครับอีกคนละ 5,000 ในเรื่องของการที่ไม่ทำตามคำสั่งของศาลซึ่งแน่นอนครับการเรื่องของการปรับเนี่ย 5,000 เนี่ยคนละ 5,000 เนี่ยมันเป็นอะไรที่น้อยมาก แต่อย่าลืมนะครับคำสั่งของศาลปกครอง เท่ากับว่าเป็นการยืนยันแล้วว่าเจ้าหน้าที่ปปชทุจริตต่อหน้าที่ใช่หรือไม่ต่อไปนะครับคุณวีระเองก็ต้องเอาเรื่องนี้ไปฟ้องศาลทุจริตประพฤติมิชอบกลางเพื่อเอาผิดเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและเจ้าหน้าที่ที่กระทำความผิด แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าปปชนะครับถ้าเราดูนะครับว่าปปชฟ้องมาไม่รู้กี่คดีแพ้ตลอดนะครับและสถิติรู้สึกว่าปปชฟ้องคดีเนี่ยจะแพ้มากกว่าด้วยมันเกิดอะไรขึ้นและปปชมีคดีอีกหลายๆคดีที่ดองเอาไว้แล้วเงียบแล้วหายแล้วก็ไม่ได้ทำนะครับหลังจากที่ปปชได้รับทราบคำสั่งดังกล่าวแล้วต้องรีบจัดส่งเอกสารทั้ง3รายการตามที่คณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารสาขาสังคมการบริหารราชการแผ่นดินและการบังคับใช้กฎหมาย ได้มีคำวินิจฉัยที่นะครับสคนะครับสเสือคอควายนะครับ333นะครับทับ2562ลงวันที่22 สิงหาคม 2562ให้ผู้ถูกร้องคดีที่ 1 สำนักงานปปชโดยเลขาธิการปปชเป็นผู้รับผิดชอบต้องเปิดเผยข้อมูลข่าวสารทั้ง3รายการพร้อมทั้งให้สำเนาที่มีคำร้องถูกต้องครบถ้วนแก่ผู้ฟ้องคดีวงเล็บว่านายวีระสมความคิดแต่จนถึงบัดนี้ปปช.ก็ยังไม่ปฏิบัติตามนะครับการบังคับของสำนักงานข้อมูลข่าวสารและตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดคดีหมายเลขแดงที่ 224/2566 ดังนั้นนายวีระสมความคิดผู้ฟ้องคดี ยังไม่ได้รับเอกสารทั้ง3รายการดังกล่าวอย่างถูกต้องครบถ้วนภายใน 15 วันนับตั้งแต่ปปช.ได้รับทราบคำสั่งนะครับของศาลปกครองกลางลงวันที่ 2 พฤษภาคม 257 นายวีระก็จะนะครับ นายวีระก็จะ จำเป็นจะต้องยื่นคำร้องขอให้ศาลออกหมายจับนะครับผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 เลขาธิการปปช.และผู้ถูกฟ้องคดีที่2นะครับกรรมการปปช.ที่กระทำความผิดนะร่วมกันลงมติไม่ให้เอกสารทั้ง3รายการแก่นายวีระสมความคิด มาขังไว้จนฝ่าจะปฏิบัติตามคำบังคับของศาลอย่างถูกต้องครบถ้วน ซึ่งหากเป็นเช่นนี้ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองจะพ้นจากหน้าที่ทันที และอาจจะต้องติดคุกยาวตามคำพิพากษาของศาลอาญาคดีทุจริตอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้นายวีระนะครับเตรียมยื่นเรื่องนะครับเพื่อส่งศาลฎีกาให้พิจารณาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 237 ต่อไป ซึ่งหากศาลรับเรื่องไว้พิจารณานะครับคณะกรรมการปปชนะครับที่กระทำการผิดจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยทันทีบังอาจท้าทายอำนาจศาลก็จำเป็นจะต้องได้รับโทษอย่างสาสม อันนี้เป็นสิ่งที่คุณวีระได้โพสต์เอาไว้ ที่สำคัญคือมันเป็นแบบนี้ครับ อย่างที่บอกว่าวันนี้ปปชคือหน่วยงานอิสระนะครับที่มีการชี้นะครับว่ามีมูลไม่มีมูลผิดไม่ผิดนะครับแล้วส่งเรื่องต่อ แต่วันนี้ปปชเอง นะปปชเองกลับไม่เคารพคำพิจารณาของศาลกลับไม่เคารพคำตัดสินของศาลนะครับกลับไม่เคารพคำสั่งของศาลแต่วันนี้ปปชมีหน้าที่นะครับทำตามกฎหมาย บังคับใช้กฎหมายนะครับและตรวจสอบคำถามคือปปชเองนะปปชเองเนี่ยยังไม่เคารพกฎหมายยังไม่เคารพคำสั่งศาลแต่คุณใช้นะอำนาจของคุณไปบังคับคนอื่นเขาไปตรวจสอบคนอื่นเขาไปนะครับ พิจารณาเรื่องคนอื่นเขามันใช่เหรอครับมันสมควรหรือเปล่าครับวันนี้ปปชเองแสดงว่านะครับไม่ได้ตรงไปตรงมาหรือเปล่า ไม่ได้ชัดเจนหรือเปล่าไม่ได้โปร่งใสหรือเปล่าเพราะตัวเองยังไม่เคารพคำสั่งศาล แล้วจะให้คนอื่นมาเคารพปปชได้ยังไงจะให้คนอื่นมาเชื่อมั่นปปชได้ไงนะครับก็ต้องบอกว่างานนี้นะครับก็ต้องรอนะครับให้คุณวีระเนี่ยนะครับไปยื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับถ้ามาตรา357เกี่ยวกับเรื่องของ นะครับเรื่องของนะครับที่ศาล ที่นะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเรื่องจริยธรรมนะครับมาตรา357เนี่ย237เนี่ยนะครับถ้าศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาไว้คณะกรรมการทั้งหมดก็ต้องทำการหยุดปฏิบัติหน้าที่และก็อาจจะต้องมีคำสั่งนะครับออกไปฟ้องศาลเนี่ยให้เอาไปกักขังไว้ก่อน นะเพราะเจ้าหน้าที่ที่กระทำผิดแล้วไม่เคารพอำนาจศาลเนี่ยมันส่อให้เห็นว่าวันนี้นะครับจะให้ประชาชนเชื่อมั่นองค์กรอิสระและหน่วยงานขององค์กรอิสระแบบนี้ได้อย่างไรฝากเอาไว้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ